สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องมื้อนี้หมอหลวยพามาตามแนวทางของแม่หลุ่ยนะครับเพิ่นฝันเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์เพิ่นประสบอุบัติเหตุนะครับเพิ่นว่าเลขสามตัวเลขทะเบียนรถซื้อเอาเลยนะครับลองไปติดตามว่าแม่หลุ่ยเพิ่นให้ตัวใดนะครับสำหรับเลขทะเบียนมอเตอร์ไซค์นะครับ สวัสดีครับแม่หลุ่ยครับ
อืมสวัสดี เอฟ ซี ทั้งหลาย
มาตามโค้งสุดท้ายเนาะงวดก้อนแม่หลุ่ยก็ให้เข้าบ้านเลขที่หนึ่งหกศูนย์เนาะ
อืม
เลขออกหกหนึ่งเด้อนะครับ ในงวดนี้ก็ว่าตาม โค้งสุดท้าย
เอฟ ซี ก็บ่ถือแค่คนเลย
<laughs> โค้งสุดท้ายเลยแม่
อืม อืม
ให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ แล้วก็แม่หลุยแล้วคนฟันแม่นได้พี่น้องนะครับวันนี้ใกล้จะออกแล้ว ก็เลยฝากมาตามให้เพิ่นเปลี่ยนงานแต่เช้านะครับ เป็นได้แม่หลุย
โอ้ยฝันก็บ่ฝันหลายดอกฝันว่ารถมันลงรถคันเก่านั่น
ฟันหน่อยๆเห็นแคน
อืมฝันว่า เขาเจ้าเฮาไปเจ้าก็ไปเฮ็ดงานอิหยังเขาเจ้าเลย ยืมรถไปบัดมันเลยลง
อืม
ก็เลยได้ไปอั่นก็เลยศูนย์ให้เขาเจ้าว่าเอ้า รถก็รถดีๆไปหยังจังพากันเอามาลงให้หน้าให้นอกมันก็ขึ้นบ่ได้ตัวเลยว่าจั่งซี้
อืม
ก็เลยได้ไปอยู่ซอยเพิ่นผู้ผู้พารถลงเพิ่นแม่นแม่ยายผานี่แหมเอารถเฮาไปลงแหม
ครับ
คันซาเล้งนี่ล่ะ
เออไม่มีขา
อืม ยืมรถเฮาไปเพิ่นเอารถเฮาไปลงแต่ว่าเอาขึ้นได้อยู่รถ
อืม
มันตกให้หน้า
ครับ
เอาขึ้นซอยกันแล้วก็เพิ่นจมให้เพิ่นว่าซั่นศูนย์ว่ายืมรถเจ้าของเอาไปลงเฮ็ดหยังให้ยืม
อืม งวดนี้ งวดนี้ข่อยสัมภาษณ์มาหลายคน มีหลายคนบอกเข้าว่าศูนย์เนี่ย
อืม
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ค่ะเครียดให้เขาว่าเอารถเจ้าของไปเฮ็ดไปทั่วแพงรถ
อืม
ก็เลยคิดว่าสิซื้อท้ายรถไว้นี่แหม
กับศูนย์หาแนวใส่ศูนย์
อืม
ก็ได้ยินคนศูนย์หลายคนแล้วเรื่องนึง ฝันเกี่ยวกับศูนย์ฝันกับศูนย์สิแม่
อืม อืม
สัมภาษณ์หลายคนแต่ว่า มันที่มีศูนย์ผมเคยอีกตัวหนึ่งเด้อเจ้าหาแนวใส่ศูนย์
อืม ศูนย์ให้เขาค่ะคือหยังนี่
เจ้านับสี่เลยหรือนับห้าจะคือว่า
ฮะ
เจ้าสี่หรือเจ้าห้า
เย้นี่
อืมแต่เขาจะเป็นน้ำหยังแต่เจ้าฝันเห็นของ
แม่ยิ่งสองคนแม่กับยายผาแม่มันก็เป็นสี่อยู่แล้ว
เด้อ สี่ศูนย์เนาะแม่นแม่น
อืม
อันเลขทะเบียนรถเท่าไหร่
ห้าสามเจ็ดเอซื้อไว้แล้วมันสามเจ็ดมันบ่มีห้าเอแล้วสองสามเจ็ดซื้อไว้
โอ้ อันทะเบียนรถซื้อแล้ว
อืมซื้อได้แต่ท้ายมันสามเจ็ด
ซื้อลอตเตอรี่แล้ว เลขทั้งหมดจากตัวมีตัวเลย
ห้าสามเจ็ด
ตามนั้นเลยเนาะ
อืม แต่ว่ามันบ่มีห้าสามเจ็ดเลยได้สองสามเจ็ดลอตเตอรี่ก็ซื้อไว้แล้วเด้
ห้าสาม อืม ครับลอตเตอรี่ซื้อสองสามเจ็ดเนาะ
อืม
แล้วเขาก็จะตามรถนี่แหละ
อืม เจ้ว่า
เพราะว่า เกี่ยวกับรถ
อยู่กันกับยายผา
อืม
ยายผามันแม่ยิ่งก็สิบ่เป็นสี่สิอยู่คู่
ถ้ามีสองคนสี่แต่ผู้เดียวก็แล้วแต่ผมเคยฝันอยู่มีหลายๆคนมาเป็นสี่
มันสิบ่เป็นศูนย์สี่สี่ติหำ
น่ารักคือที่ไหนมันมี
อืมเพราะว่าแม่ยิ่งสองคนอยู่รถนำกันแหมอยู่แต่ว่าอยู่อยู่ใต้ล่างอยู่ไร่นาเด้
เจ้ มันก็มันก็สองอะเนาะ มันก็เขาว่ามัน
มันเป็นไร่นาอยู่
สองสี่ศูนย์แล้วเนาะ
เพราะว่าเพิ่นเป็นคู่ขับ บัดนี้มันไปคาเลยได้อยู่นำกันเด้บัด
อืม
แต่ว่าขึ้นได้อยู่รถนั่นน่ะ อืม
แม่หลุ่ยสิบหกโค้งสุดท้ายเด้อนะครับ
แต่ว่ามันสิเข้าบ่คือเก่าบ่เข้าหรอกนะแต่ว่าเลขท้ายรถเฮาซื้อไว้แล้ว
อืม ครับ
ศูนย์ให้เขาเจ้าคักศูนย์ทั้ง
อืม
ด่าเพิ่นทั้งให้เพิ่นไปแหม
อืม
บ่น่าให้เจ้ายืมรถข่อยเลยพะนะมันก็
อันศูนย์เนี่ยเอาหยังใส่เลยเจ้าว่า
ก็ยังว่าแหล้ว
ศูนย์แล้วศูนย์คนเห็นรถลงตกถนนแล้วว่า
อืม
<coughs> เราขึ้นได้ยกขนาดที่ไม่โชคอยู่ตอนเราขึ้นได้เด้
เออเอาขึ้นได้อยู่อยู่ขึ้นได้อยู่กับเพิ่น
ไอ้ขึ้นได้นะไม่โชคก็เคยฝันแบบนี้ฝันแบบว่ารถลงแล้วเอาหยังขึ้นได้นะมันมีโชคอยู่
อืม อืม
แต่ว่าศูนย์มันบอกหลายคนแล้วผมไปสัมภาษณ์มากไหมเลย
อืม
มีหลายคนเลยว่าศูนย์ศูนย์เนี่ย
ศูนย์น่ะมีผาคักศูนย์ทั้งอยู่ซอยกันนั่นล่ะ
อืม แต่ว่ามีสองคนเลย
สองคนนี่ล่ะอยู่นำกัน
ไอ้ที่
เพิ่นขับแล้วแต่ว่าเพิ่นลงมาอยู่ซอยเห็นไหม
สี่ศูนย์บ่นี่สี่ศูนย์แน่ๆนะมีล่ะอีเสียสามตัวเสียบ่เหลือสองสี่ศูนย์บ่มีสองคน
ศูนย์คักมันตึงมียิ่งแต่เก่ามันก็เป็นสี่ได้สองคนอยู่นำกันมันสิบ่สี่สี่ติรวย
สี่สี่เนาะสองตัวเท่านั้นพอ
อืม
มันก็เป็นศูนย์ศูนย์มันก็เป็นศูนย์
บ่มันบ่เบิ้ลดอกเอคิดมันบ่เบิ้ลศูนย์ดอกเอคิดว่าแต่ว่าศูนย์มันต้องมีแท้แหละจักมันศูนย์หยังตัวน่ะศูนย์คัก
เออ คือมักซีซีอันดอกงงกันเนาะ
อืมมันสองคนได้อยู่นำกันมียิ่ง
อยู่อยู่มันว่าศูนย์เนาะ <laughs> มันศูนย์ดอกสี่ศูนย์
<laughs> เออเฮาจังซั่นก็เอาไว้โลดดอก
เออ อ่ะเนาะ
อืมมันศูนย์คักอีหลีดามีผาจนว่าผานี่เด้ผามีดอนพ่อใหญ่ดอนนี่
กับทะเบียนรถเนาะ อืม ตามใจ ครับ ตามใจผู้ฟันแล้วเนาะ
อืม
เพื่อตัวมากมาตัวเรื่อยเลยให้ตัดเลนหรือเราจะตัดเลย
มักหมดสู่คูณล่ะซื้อโลดมันบ่เน้นนี่มันบ่มีตัวเน้นดอกเพราะว่าฝันน้อยๆ
อืม ครับผม
เออ
โอ้ฝันหน่อยถือว่าฝันดีฝันแจ้งเลยเนี่ยนะครับ
ฝันน้อยๆฝันว่าเขามายืมรถให้เขาอยู่แต่ว่ารถไปตกให้หน้าได้ยู่นี่ล่ะมันเลยศูนย์
อืม อืม อืมนั่นล่ะ
ลงมาอยู่ลงมาอยู่ว่าซั่นแม่ผาว่าเอาเจ้าสิเอารถข่อยลงมาหยัง
ครับ
รู้จักว่าให้หน้าอยู่ลงมาหยังเลยว่า
ทะเบียนรถแม่หลุ่ยก็คือนะครับคันที่ลงตกลงให้หน้าเนาะคือห้าสามเจ็ด
อืม
ก็ได้พากันอยู่ขึ้นขึ้นได้อยู่เนาะ
ได้
ให้อยู่ขึ้นได้มักมีโชคก็เด้อพี่น้องนะครับมารวยก็ตัดให้ห้าสามสามเจ็ดห้าเจ็ดเด้อนะครับในทะเบียนรถเพิ่นว่าบ่มีตัวมักเรียกเอาเลยในสามตัวเนี่ย
อืม
นะครับหรือซื้อสามตัวก็ซื้อไปเลยนะครับ
เพราะว่ามันค่าแต่ศูนย์นี่เขามันก็เลยบ่มีตัวเน้น
ครับ แม่หลุยแล้วว่าศูนย์เนี่ยศูนย์แห้งๆนะครับไม่ยิ่งกับสองคนก็ถือว่าเป็นสี่เนาะสี่ศูนย์ศูนย์สี่ก็ได้นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าตีเพิ่มตัวหนึ่งคือสี่สี่มียิ่งสองคนนะครับเพิ่นว่าเอาก็ลองมันเด้อนะครับตามความฝันแม่หลุยตามผู้ฝันนี่แหละแต่ว่าหมอหลุยไปสัมภาษณ์หลายคนแล้วได้ยินคนว่าศูนย์คักอยู่มีแต่ผู้ศูนย์ศูนย์บ่รู้ต้องมีศูนย์นะนะ
อืมศูนย์คัก
ก็เลยว่าแม่หลุย ก็เลยว่าแม่หลุยศูนย์น่าจะมีศูนย์ด้วยกัน
แพงรถแต่ว่าให้เขายืมอยู่เทิงด่าเขาศูนย์คักอืมบ่ไปตกหม้องอื่นก็ใครแน่ไปตกให้หน้าหม้องมันขึ้นยากไหม
อืม เต้ อืม เออ
รถไหมแต่ว่าขึ้นได้อยู่
ครับ
เออ รถซาเล้งนี่ล่ะ
มาหาแม่หลุ่ยหลายมื้อแล้วหาบ่พ้อจักเที่ย
บานมื้อนั้นไปนาเด้ไปนาไปจอดรถไว้ หมาเพิ่นแล่นมาแต่เถียงนาเจ้าของ
อืม
มันเหี่ยวใส่ทางหน้ารถเฮาอีกเด้ นั่นเหี่ยวใส่ก่อนสิรถสิไปลงเด้
อ้าวหน้ารถห้าสามเหรอครับ
เออก็เลย
วงเด้อ วงเลยเด้อห้าสามเนาะ
มันทางหน้ารถมันก็สิบ่เป็นเจ็ดสามสามเจ็ดติเนาะทางหน้ามัน
เอ้า
ห้าสามเจ็ดไหม
ก็ห้าสามแล้วเนาะเคยว่าอยู่นี่เด้อ
โอ้มันเหี่ยวทางหน้านี่เนาะ
เออเจ้านางครับนาจ้ะ
อืม
ข่อยเคยเที่ยหนึงอยู่รถไม่ใช่เส้นหน้ารถข่อยนั่งหลายๆคนน่ะนะ
เออ
หมามาไม่ใช่เส้นหน้ารถอันเก๋งข่อยไม่ออกข้างในดีไหม
เออพุ่นมันแล่นมาแต่เถียงนาเพิ่นพุ่นไปสัก
เออนั่นล่ะนั่นล่ะมันเคยออกเคยถือได้ไอ้คนนั้นน่ะ
ติ
ข่อยไปเฮ็ดบุญสิล่ะหมามันยังเส้นหน้ารถคนดังหลายๆนี่
อืม เออ
อ้าวหมาแม่มันยังเส้นหน้ารถกูจะ
อืม
ศูนย์นั่นว่ามันสิบอกเลขซั่นออกอีหลี
บัดนี้มื้อนั้นไปนามันแล่นมาเหี่ยวเนาะมาแต่เถียงนาพ่อใหญ่ศักดิ์พุ่นเด้หมาพ่อใหญ่ศักดิ์
อืม เออเออ
มาเหี่ยวใส่เลยว่าว้ายมึงคือมาหาเหี่ยวใส่หน้ารถกูโซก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 อีเลยว่าจั่งซี้บัดนี้ยามมื้อแลงเลยมา
มันฝันเกี่ยว
ยามได้ได้สองคืนเลยมาฝันว่ามีผายืมรถไป
เออ
มันไปไปลงไฮ่นานั่นล่ะ
เลขเจ้ากับเลขข่อยฝันตัวเดียวกัน
ที่
จะปากเด้อ เอฟ ซี ได้ยิน
<laughs> บัดนี้เลยว่าเอาบ่แม่นเพิ่นบ่แม่นมันมาให้โชคเขาบ่เลยว่าจั่งซี้
เออ เออว่าแล้ว
จึงได้ไปฝันเกี่ยวแม่ยายผา
ข่อยก็สิว่าอยู่เรื่องมันอยู่หรือขึ้นเลยข่อยแท้ข่อยบ่ปาก
อืม
บัดพ่อจะว่าหมามันอยู่สนามรถโอ้ก็วงให้เลย
อืม
มันตรงกับเลขข่อย
ติ
อืม
อืม
เลขข่อยก็เลขเจ้าตรงกันแต่ก็เฮ้แต่ก็ <laughs> แม่นวะ
<laughs> เออ
นะครับโอ้
มีแต่บอกเพิ่นอย่าลืมเสือล่ะเจ้าของ
อืมนะครับซื้อแล้วลอตเตอรี่ไปสองใบแล้ว
อยู่หั่นก็มีลอตเตอรี่เบิ่งบ่
จากแล้วบ่รู้จะหาสามซื้อแล้ว
มาสามว่าซื้อได้ซื้อแต่
หาสามสามหาสามสามหาซื้อแล้วเลยเคย
ซื้อแต่หาสามเจ็ดสามตัวเลยแต่ว่ามันบ่มันบ่มี
อื ม มามี ก็เลย
เออ
ก็เลือกสองแท่น
อืม
เลยเป็นยัง
สองสามเจ็ด
สองสามเจ็ดเนาะ
อืม
กับสามเจ็ดก็นาน
เอามันก็เข้ากันนี่เด้
อืม
สองสามเจ็ดเฮาบอกไว้แล้วก็สองสองสามแม่นบ่รวย
อืม
เอามันคือว่าเข้ากันเนาะ
อืมเลขเก้าไม่รู้วิสองสองสามบ่
มี
อืมนะครับยอดมึงเด้อ
อันนี้มัน มันเป็นสองสามเจ็ดอันนี้
ยอดมึง ยอดมึงนะครับพี่น้องมันกระโดดแล้วนะครับ
เฮาก็เสี่ยงว่าเอาเอามาให้อ้ายนี่อันให้เอื้อยนี่ได้ดมหาสามเจ็ดมันว่าบ่มีดอกเอื้อยได้สองสองสามเจ็ดเอาบ่เอาอยู่เลยว่า
เอา ครับ
คันเฮาซื้อกลับไปกลับมามันก็เป็นเจ็ดสองสามเด้เนาะ
ก็ ก็สรุปนะครับ ว่าแม่ลุยนะครับ
อืม
ฝันว่า ให้ข้าเจ้ายืมรถซาเล้งไปนะครับไปเฮ็ดตกเถียงตกลงให้หน้าเลยเนาะ
อืม
เจ้าก็เลยไปเห็นจะไปอยู่ซอยขึ้นก็เริ่มจมทั้งสวนเขา
เว้ยกัน เขาไปเอิ้นนี่แล้วจักว่าไปเอิ้นอยู่ไสมารถขึ้นซอยอั่นเอื้อยแหน่เอื้อยพาตัวรถลงปะนะ
โอ้ อืม
อ้าวเอื้อยก็เลยว่ากูคือศูนย์แต่เงือเทิงให้ยืมเทิงให้มาสุกนี่เอื้อยว่าจั่งซี้
เออ เลขทะเบียนรถห้าสามเจ็ดเด้อนะครับตัดให้กะ
อืมก็ไปอยู่ซอยกันจนขึ้นได้พุ่นล่ะทั้งจมให้เพิ่นอยู่ไร่นาพุ่น
ตัดให้ห้าสามสามเจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ดนะครับเพิ่นว่าเพิ่นศูนย์แห้งก็เลยสี่ศูนย์กับสี่สี่ได้อแม่ลุยตีนะครับ
อืม
แต่ว่าเพิ่นว่าก่อนสิฝันว่ารถลง
หมาไปเหี่ยวใส่
ถนนถนนหมาอย่างเสนารถเด้อนะครับให้หน้ารถคือห้าสามเด้อนะครับ หรือพี่น้องจะมาตัวไทยสามเจ็ดก็ได้สำหรับในทางแม่ลุยในงวดนี้เด้อนะครับกับพอดีมาตรงกับเลขหมอรวยห้าสามสามห้านะครับหมอรวยเริ่มวงตัวแดงๆให้ให้พี่น้อง เอฟ ซี ชงมัน ต้องขอบคุณแม่หลุ่ยหลายเด้อนะของฝากเฮ็ดงานเทิงถ่ายคลิปให้พี่น้องนะครับ ก็มีน้ำจิตน้ำใจตลอดนะครับงวดนี้โชคให้มานกะ
ให้เพิ่นพิจารณาเอา
อืม
เอฟซีก็ได้
พิจารณานะครับเนาะ
มักก็ซื้อบ่มักก็ผ่านคือว่าล่ะเนาะ
อืมครับเขาก็เป็น
อืม
แต่ว่าแม่หลุ่ยก็บ่ค่อยพลาดได้อหลุย ก็เขามาเรื่อยๆนะตามสังเกตเบิ่ง
แต่ว่าความศูนย์นี่ศูนย์อีหลีนั่นล่ะ
อืม มัน
เทิงอยู่รถเทิงจมให้เพิ่น
ก่อนสิงวดก็เป็นสามงวดเลย สามงวดแล้วเว้นบ่มีเว้นบ่ สามหนึ่งหกศูนย์วันน่ะ
บ่ทันเว้นเด้
ท่านเว้นเนาะ
อืม
ขอสู้ว่าเจ้าถือสิ่งงวดซ้อนน่ะเด้
บ่ทันเว้นจักงวดดอก
เออตามสังเกตว่ามันนั่งบ่ถือตัวจังเฮาซื่อ
อืม
หางเจียเอ้ยก็บ่ได้เป็น
มันเป็นตัวรอง
ตัวรองเนาะ
อืม
อืม แต่งวดนี้ล่ะ
เพราะว่าเราเพราะว่ามันเป็นเลขเฮานำ
เรียกตามเนาะโอ
มันสิสอนความเฮาแม่นบ่
้มันก็เลย เอฟ ซี เลยบ่มักนำเนาะ
อืมมันสิสอนนำก้น
แต่ว่างวดนี้ก็ลดลง แล้วก็อยู่ขึ้นได้นี่ถือว่า
อืม
เขาให้เน้นๆเด้เด้อเลขสามตัว
อืม
หมาก็ไม่เหี่ยวใส่หน้ารถ
นี่ว่าคือแม่นหมามันมาให้โชคมันมาแต่เถียงนามันพู้นแหมมันแล่นมาเหี่ยวแหม
แล้ว อืม ข่อยก็เป็นเนี่ยว่าหมาเหี่ยวใส่หน้ารถข่อยมันยังออกอยู่
เออ
เพราะข่อยสิกล้าวงให้เจ้าตัวแดงกี่ครึ่งเนี่ย เอาสำหรับพี่น้องชมมันน้ำแม่หลุยเด้อนะครับ ก็ถือว่าเคยเป็นอยู่แบบนี้หมอรวยเคยได้นะ
อืม
หมาเหี่ยวใส่หน้ารถเนี่ยอ่าโชว์ๆมันหวานครับ